จริงๆแล้วหนูหนูเป็นคนโคราชอยู่แล้วค่ะ
ค่ะ
แล้วก็อยู่กับแม่ อยู่กับแม่สองคนก็คืออยู่บ้านเช่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็เดือนสองเดือนสามเดือนจนสามเดือนแล้วเขาก็ไม่อนุโลมให้แล้วเรา เราก็เข้าใจเขา
อืม
เราเข้าใจเขาแต่เขาไม่ได้ไล่เขาไม่ได้เอ่ยปากไล่เรา
ค่ะ คือเราผัดผ่อนมาสามเดือนละ
ใช่ค่ะก็ไม่ได้เอ่ยปากไล่แต่ว่าเขาก็พูดแค่ว่าจำเป็นนะจำเป็นที่จะต้องแบบว่าเพราะคนที่จะรอเช่าก็มีอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ค่ะ
คือจำเป็นนะที่จะต้องล็อกก่อน
ค่ะ
ล็อกล็อกก่อนแล้วกันแต่ว่ามีรถเมื่อไหร่แล้วค่อยมาเอาของใหญ่ๆออก
อืม
ก็คือต้องเอาที่นอนหมอนมุ้งออกมากับแม่นอนตรงที่ชานบ้านก่อนค่ะ
คำว่าล็อกคือไม่ให้เข้าแล้ว
ไม่เข้าค่ะคือบ้านเอื้ออาทรจะมีข้างหลังบ้านกับหน้าบ้านเท่านั้นเขาก็จะล็อก
ค่ะ
<laughs> ล็อกทั้งทั้งทั้งหน้าข้างหลังเลยค่ะแล้วแล้ววันนั้นหนูก็จะต้องไปงาน
อืม
ค่ะ
ก็นั่งรถสองแถวออกมางานเนี่ยค่ะโอ้เหมือนเสียงสวรรค์เลยค่ะลุงลุงมนรักเขาเขาโทรไปซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเป็นเบอร์ใครเราก็โทรเราก็รับค่ะก็เป็นลุงเขาบอกว่าอยากมาอยู่กับศรรามไหมลูก
ค่ะ
อื
โห
ม
โหเหมือนหนูก็ไม่คิดอะไรค่ะตอนนั้นก็คือหนูหนูไปจ้ะหนูไป
เพราะว่าเราเองก็ถึงทางตันแล้ว
ตันแล้วค่ะ
อืม
คือนะวันนั้นหนูคิดแค่ว่าหนูจะไปเบิก เหมือนจะไปยืมเขาอะไรจะจะไปยืมเขาหน่อยอะไรเงี้ย
ค่ะ ขอย้อนกลับไปนิดนึงที่บอกว่าขนที่นอนมานอนนะคะได้นอนหน้าห้องไหม
ค่ะ นอนหน้าชานบ้านค่ะ
ได้ได้นอนเลยนะได้นอนแบบ
แม่นอนค่ะแม่นอนไปแล้วตีสองหนูกลับตีสองตีสามหนูก็หนูก็
หนูก็ไปเล่นลิเกมาอืม
ใช่ค่ะหนูก็ขอติดรถ
แล้วเห็น เห็นแม่นอนอยู่
ก็กลับ เห็นแม่นอนอยู่
ความรู้สึกเป็นไงบ้าง
โอ้โหก็โอ้โห มันมันดิ่ง <laughs> มันดิ่ง
มันมันมันอธิบายได้ไหมมันมัน
<laughs> อ้าว
โห
ช็อต
ไม่ค่ะ
คือเข้าใจความรู้สึกอะ
ค่ะ ก็บอกแค่ว่า เออแม่เดี๋ยวมีงานทำแล้วนะอะไรเงี้ยค่ะ ก็บอกแค่ว่า อดทนหน่อยอะไรอะไรแค่นี้
แล้วแม่ว่าไงแม่ตอบนุ่นว่าไง
ก็ไม่ไม่ว่าไง ค่ะแต่ตอนนั้นก็ไม่ได้แบบ ไม่ได้ร้องไห้แต่แค่ว่าแค่บอกแม่ว่า อดทนหน่อยนะอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ไม่เคยร้องไห้
อืม
<laughs> ไม่เคยร้องไห้เลย ก็ก็บอกแม่ว่าแม่หนูเอ่อลุงอ่ะเขาเขาลุงลุงลุงหมดหมดแล้วเขาโทรมานะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวไปกันอะไรเงี้ยแต่ขอเวลาลุงเขา สิบวัน ค่ะ <laughs> ก็ขอเวลาลุงเขาสิบวันค่ะแล้วก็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 มา
ณตอนที่มาอยู่คณะสอนรามน้ำเพชร แม่ว่าไงบ้างคะนุ่น
ก็ณวันที่มาถึงหนูกับแม่มีตังค์สุดท้ายแล้วคือสองร้อยสี่สิบบาท อีกวันหนึ่งก็ ยื่นให้แม่เพราะเล่นลิเกวันคืนแรก ไปเล่นที่สุพรรณลุงลุงก็ลุงก็ให้ไปเล่นเลยงานแรกมาถึงก็ให้ไปเล่นเลย ก็ยื่นตังค์ให้แม่บอกว่าแม่อะเอาไว้แบบ ไปเดินเที่ยวในงานนะ <laughs> ไปซื้ออะไรกินอะไรเงี้ยค่ะ ก็หลังจากนั้นแม่ก็ ก็บอกแม่แค่ว่าอดทนหน่อยอะไรเงี้ยอาจจะต้องอยู่อยู่บ้านลุงลุงเขามีเนี่ยมีบ้านตรงนี้ให้อยู่นะลุงเขาดีดีค่ะดีมาก
แล้วตอนนี้แม่เห็นนุ่นน่ะดังแล้วอ่ะกับบทเนี้ยดำดงแม่ว่าไงมั่ง
เขาก็ดีใจค่ะดูก็ขำตลอด
ค่ะ
แบงค์แบงค์เคยรู้เรื่องนี้ไหมคะว่าก่อนที่ทางศรรามน้ำเพชรจะโทรไปนุ่นเขากำลังอยู่ในช่วงวิกฤตและนี่คือเขาเรียกว่าประตูบานที่มันมีแสงสว่างมาให้เขาเลยอ่ะ
ส่วน
ไม่เคยรู้ครับ
อืม
เรื่องนี้ไม่เคยรู้เลยก็แบบว่าเพิ่งมารู้เมื่อไม่นานนี้ครับว่าอ๋อที่มาของนุ่นเนี่ยเป็นยังไงเป็นแบบพ่อแบงค์โทรไปชวนเมื่อไหร่ตอนไหนเนี่ยไม่รู้เลยจริงๆครับรู้แค่ว่าวันนั้นเลยที่แบบมาแสดงวันแรกรู้ว่าอ๋อมาจากโคราชอะไรเงี้ยครับนั่นแหละครับ
อืม อืม
<chuckles>
นุ่นเท่ากับว่าพี่แบงค์และครอบครัวพลิกชีวิตครอบครัวนุ่นเลยมะ
ใช่ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แล้วตอนนี้ดังมากเลยกับบทดำดงอ่ะ
ค่ะ
แม่ว่าไงมั่งคะนุ่น
เขาก็ดีใจค่ะเขาก็ดีใจทุกครั้งเวลาเล่นแบบตั้งใจนะอะไรอย่างเงี้ยแบบ
รู้จักเปล่า TikTok อะแม่เองอะ
คือดูแต่ดูแต่เฟซอย่างเดียวเลยเห็นแต่เฟซเขาก็มาตัดลงให้บอกเอ้ยนี่ ขำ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 อันนี้ขำอันนี้ขำพรุ่งนี้เล่นอีกบ้างพรุ่งนี้เล่นอ่ามุกเนี้ยมุกเนี้ยมุกเนี้ยหนูก็พูดเลยพูดซ้ำเลยพูดได้
อืม
อืม
อะไรเงี้ยเขาขำขำตลอดค่ะก็ดีใจเขา
นี่นี่ถือว่าบทดำดงเนี่ยทำให้ชีวิตนุ่นกับแม่เปลี่ยนไปไหมณตอนนี้มันดีขึ้นยังไงบ้างชีวิตแม่ลูกคู่นี้
นุ่น
คนติดตามเยอะเวลาเดินไปไหนกับแม่อะไรเงี้ยค่ะแล้วเราก็ใช้ชีวิตปกติไปตลาดไปอะไรเขาก็รู้จักเยอะเอานี่แม่ดำดงเหรอสวัสดีครับแม่สวัสดีครับแม่อะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วเรื่องที่อยู่อาศัยล่ะคะเป็นไงดีขึ้นไหม
ดีขึ้นค่ะก็มี มีอยู่ที่นี่แหละค่ะก็มีมีบ้านให้ให้แม่แหละ
แสดงว่าในแง่คุณภาพชีวิตดีขึ้น
ค่ะ
สุขภาพจิตสุขภาพใจดีขึ้นทั้งคุณแม่และเรา
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้โห
ภูมิใจไหม
<laughs> มากค่ะ <laughs> มาก
แล้วเคยบอกแม่ไหมว่าเนี่ยทำทุกอย่างเลยเพื่อเพื่อแม่เพื่อเพื่อเพื่อแม่
<laughs> บอกค่ะ
เคยบอกเคยคุยกันไหม
บอกค่ะ บอกว่าเออ อันเนี้ยทำอะทุกอย่างอะคือแบบอยากลบ คำที่เขาเคยดูถูกครอบครัวเรานะอะไรเงี้ย
มีคนเคยดูถูกครอบครัวเราเหรอคะ
ค่ะ
เขาว่ายังไงเขาดูถูกว่ายังไง
ก็ เราเราไม่มีเนาะเราเราไปว่าเขาไม่ได้อยู่แล้ว เราเราไม่มีเราก็คือไม่มีเราเราเราจนโอเคเรายอมรับแต่ว่า
ค่ะ
เนี่ยตอนนั้นอะ พ่อแม่หนูเดินไปไหนหรือว่า อะไรยังไงเนี่ยจะไม่มีคนอยากจะรู้จักพ่อกับแม่หนูเลย ไม่มีคนอยากรู้จักเขาอะไรอย่างเงี้ย เราก็เห็นแบบนั้นนะ บางทีพ่อเราต้องแบบ พ่อเราต้องแบบว่า เดินไปเพื่อที่แบบอันเนี้ย ช่วยซองไหว้ครูนะอะไรเงี้ยมีน้อยทำน้อยอะไรเงี้ย สองพ่อจากมือพ่อเราเขายังไม่อยากจะ รับเลย นะตอนนี้ก็ มีคนรู้จักพ่อแล้วมีคนรู้จักแม่แล้วก็มีคนรู้จักครอบครัว